โอ้แฟนคลับแน่นกันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีน้องน้ำด้วยนะครับ เอาล่ะ
ค่ะ
วันนี้ไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ความรู้สึกของเรานะฮะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โลกด้วยกันนะครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างเอ่ย
จริงๆเราตั้งแต่เห็นข่าวเนี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างละจริงๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าตอนที่ย้อนกลับไปตัวเองก็เคยประสบตอนน้ำท่วม
ครับ อ๋อโดน อ๋อตอนนั้นนี่เต็มๆเลย
ใช่ค่ะ เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านบ้านบ้านนี่อยู่แบบ
บ้านอยู่โคราชค่ะเป็นคนโคราช
อ๋อโดนโดนเยอะไหมฮะตอนนั้น
ก็ไม่ได้เข้าเยอะมากเข้าประมาณเนี้ยค่ะแต่คือเราต้องย้ายออก
อ๋อแต่ก็ มีผลกระทบอยู่
ใช่คือถ้าเดินออกมาถนนก็ประมาณนี้แล้วอะค่ะเดินร้องไห้ออกมาจากบ้าน
โอ้โห
คือเราต้องทิ้งบ้าน
เออ อืมอืมอืม
มันเศร้ามากอย่าหัวเราะสิ
อัน อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ล่าเปล่าบ้าน เอ เอฟ ครับ โหแฟนคลับจินตนาการ
ใช่คือเราก็เสียใจมากแค่เราเดินออกจากบ้านเอง
อ่า
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
แต่นี่คือเขาพังหมดเลยทั้งแถบมองไม่เห็นอะไรเลย
ครับ อืม อืม
ก็คือเรารู้สึกว่าเราต้องช่วยเขาแล้วแหละอะไรสักอย่างหนึ่งพอเรารู้ว่าเราได้มางานนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
ดีใจมากเต็มใจมากๆเลย
เออ
ขอบคุณที่ให้มาร่วมงานนี้ค่ะ
โอ้ สุดยอดนะครับ แฟนคลับครับ ความรู้สึกเป็นแบบขนาดนี้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแฟนคลับช่วยทำบุญกันหรือยังเอ่ย ช่วยทำบุญกันหรือยัง ยัง เชิญชวนหน่อยครับ เชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ทั้งแฟนคลับด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งพี่ๆทุกคนที่อยู่นะตรงนี้เลย ตอนนี้เนี่ยประเทศเนปาลก็กำลังประสบภัยอุบัติภัยคือหนักมากๆเลย
ครับ ครับผม
แล้วก็อยากให้พี่ๆคนไทยเนี่ยช่วยกันส่งน้ำใจไปให้พี่ๆเนปาลด้วย ตอนนี้เขาก็เดือดร้อนกันอย่างหนักเลยนะคะ เป็นมือมือหนึ่งที่จะช่วยเขาให้ลุกออกมาได้อย่างสง่างามค่ะ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยห้าบาทสิบบาทมันจะไปช่วยอะไรใครเขาได้ใช่ไหม่แต่ถ้ามันรวมกันเยอะๆอ่ะสักล้านคนอ่ะมันก็เป็นจากสิบบาทเป็นสิบล้านแล้ว
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีโอกาสนะฮะสามารถหยิบยื่นช่วยอะไรได้คนละนิดคนละหน่อยนะครับได้เลยนะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นซิงเกิลแรกของชีวิตนะคะ ยังอยู่ที่ซิงเกิลแรกอยู่ค่ะ ปากดีไม่มีที่ไปนะคะ ก็ฝากพี่ๆดูด้วย หลังจากนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ละคร on air แล้วค่ะ
ครับ
เรื่อง
เรื่องอะไรเอ่ย
แผนรักฉบับออร์แกนิกค่ะ
อือหือ
ตื่นเต้นเลยสิยังต่อนแรกยังไม่ออกค่ะ
นี
ออกตอน <laughs> ออกตอนที่สาม
บทบาทของเราในในในละครนี่คืออะไรเอ่ย
เป็นคู่รองค่ะ
ครับผม
เป็นเอ่อจริงๆแอบชอบพระเอก แต่ก็ดันไปโจ๊กกับอีกคนนึงแทนค่ะ
อ่าฮะ นั่นไงอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เซ็นเซ็นลายเซ็นบนเสื้อก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะประมูลกันตรงนี้เร็วไหมเออต้องอย่างนี้สิมาช่วยกัน
ไม่ ไม่ได้เตรียมตังมาค่ะมองหน้ากันใหญ่เลยนะฮะ
เราก็รวมตังค์กันสักยี่สิบสามสิบคนตรงนี้ก็ได้อยู่นะละครนี่อยู่ช่องอะไรครับ
ละครช่อง True for You ค่ะ
อ่า on air เมื่อไหร่เอ่ย
สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ ทุกพุธพฤหัสสองทุ่ม
ครับผม
แล้วก็มีตอนนี้มี เอ เอส สิบเอ็ด The Series เนื่องจากหนูเนี่ยเป็น
อ่า
นักล่าฝันจากบ้านเอ
ครับ
เอฟ สิบเอ็ดนะคะ
ครับผม
ก็มีซีรีส์แล้วเล่นทั้ง สิบสอง
อ่า
คนเลย เพื่อนๆทั้ง สิบสอง คนคือใครไม่ใช่ว่าแฟนคลับคนเดียว
ครับผม
เราเชียร์หลายๆคนอยู่แล้วแหละมาครบกันเลยนะคะในเรื่องนี้
อืม อืม
on air วันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ทางช่อง True Asian เอช ดี นะคะ
อ่า
ฝากด้วยละกันเนาะ
ครับผมและเรื่องของเพลงครับมีรหัสดาวน์โหลดอะไรไหมครับเผื่อแฟนๆแบบว่าเอ้ยอยากมีเก็บไว้ในโทรศัพท์
อ๋อ ใช่เข้าไปในที่ iTunes ได้เลยค่ะ
ครับ
อัลบั้ม เอ เอฟ สิบเอ็ด มันค้าง แล้วก็ True Music
ครับ
ค่ะ แล้ว
อ่ะข้อมูลอาจจะเยอะไปนิดนึง
ดอกจันสองสองสองโทรออกแล้วบอกชื่อเพลงชื่อหนูได้เลยค่ะอ๋อแล้วตอนนี้มีที่ที่เป็นที่ฮือฮาอยู่นะตอนนี้
ครับ โอเค ครับอะไรครับ
คอนเสิร์ต เอ เอฟ Reunion ค่ะ เฮ้
เออ เมื่อไหร่เมื่อไหร่
วันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ ตอนนี้มีขายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
อย่าลืมไปซื้อนะแต่ตรงนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาประมูลเสื้อกันหน่อยดีกว่าไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแฟนคลับพร้อมไหมเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีเอ่ย เท่าไหร่นะ ห้าร้อย ห้าร้อยครับมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมอะ อะไรนะ
เจ็ดร้อย
ไหนใครให้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนู
เจ็ดร้อย่ด้านหลังครับฝั่งนี้เรามากันเยอะจริงๆอ่ะเรา
น พันหนึ่งพันหนึ่ง
เราลงคนละสองร้อยอยู่นี่
พันห้า
พันห้าแล้วครับพันห้าแล้ว สองพัน นี่สองพันแล้วมีใครมากกว่าสองสองพันห้าไปแล้ว เราเกทับได้นะจริงๆนี่เรารวมตังคนละห้าร้อยนี่เกสบายเลย จริงๆสองพันห้าเยอะสุดตอนนี้มีใครให้อีกครับ มีไหม สามพันทางนี้สามพัน ทางนี้สามพันไปแล้วเราต้องบวกแล้วล่ะ เท่าไหร่ ตรงนู้นสามพันไปแล้วอีกนิดนึง สามพันห้าครับ สามพันห้าแล้วนะตอนนี้สามพันห้าแล้ว มีอีกไหม คือรายได้ทั้งหมดเนี่ยเรามอบให้เลยนะครับเรียกว่าไปช่วยกันทำบุญทั้งหมดเลยนะครับ สามพันห้าเยอะสุดตอนนี้มีไหมสี่พันนะฮะสี่พันแล้วครับ สี่พันแล้วความรู้สึกของน้ำเป็นไงบ้างตอนนี้สี่พันพอหรือยัง
หนูดีใจแทนพี่ๆที่เนปาลมาก
นะ
ไม่ได้หนูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลย
แต่ ครับผม
ค่ะ
สี่พันคิดว่าเราน่าจะอีกนิดไหม ได้อีกไหมฮะ
น่าสงสาร
ซุบซิบกันละซุบซิบกันละ
คือผ่าน
เท่าไหร่
เพิ่งผ่านช่วงโหวตกันมา
เออ
หมดตัวค่ะตอนนี้
อ๋อ เราเพิ่งโหวตกันไป นะครับตอนนี้ สี่พัน นะครับมีใครใครให้มากกว่านี้ไหมครับ นับหนึ่ง
พี่คะคนไหนสี่พันคะ
ทางนี้ครับทางนี้ครับพี่แว่นนะครับ
ระวังอ๋อ อ๋อ คนนี้ไม่หนีค่ะ คนอื่นระวังหนีนะ กลับเอาไว้อะ
สี่พันนับหนึ่งเท่าไหร่พี่บอกมาเลยเท่าไหร่เอากล้องให้เราเหรอ สี่พันห้าเออสี่พันห้า ทางนี้ผมไม่น้อยหน้าครับพี่เขาเก็บกระเป๋าตังค์เก็บกลับที่เดิมเลย นะ มีใครให้มากกว่า สี่พันห้าร้อย อีกไหม มีไหมครับเห็นบอกเมื่อวานนี้ได้กันไปเป็นล้านเลยนะ แต่ทั้งวันนะทั้งวันทั้งวันไม่ใช่คนเดียวโหถ้าคนเดียวนี่ก็หนักไป ทั้งวันนี้ได้เป็นล้านเลยนะวันนี้นี่คือการเริ่มต้นนะฮะเท่าไหร่ครับ
ห้าพันค่ะ
ห้าพันเหรอ เออ กล้องอยู่ในมือมีสามตัวตรงนั้นผมว่าเนี่ยถ้าวิ่งไปบนคลองเนี่ยมันเกิน ห้าพัน อยู่นะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหม ห้าพัน นะฮะ นับหนึ่ง ห้าพัน นับสองมีอีกไหมครับ ห้าพัน นับสามครับขึ้นมาเลยครับขอเสียงตบมือด้วย น่ารักมากน่ารักมาก
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวแล้ว
มาดูโฉมหน้าผู้ใจบุญกันดีกว่านะครับ ไม่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องใจบุญกันด้วย กรีดการ์ดกรีดการ์ด ขอสัมภาษณ์พี่คนนิดนึงแล้วกันฮะพี่ชื่ออะไรครับผม พี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ล ก่อนอื่นเราขอถามความรู้สึกก่อนว่าที่เราเห็นในภาพข่าวต่างๆเนี่ยว่าเนปาลผลกระทบขนาดนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
อ่าก็รู้สึกเอ่อเสียใจที่คนที่ประสบ เหตุอย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นคิดถึงว่าถ้าเกิดเป็นประเทศเราบ้างจะเป็นยังไงค่ะก็เลย
วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวให้มายืนข้างๆกันเลยดีกว่านะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเอาขอเสียงตบมือกับพี่เปิ้ลหน่อยครับ น่ารักมากนะครับ อยากบอกอะไรกับน้องไหมครับ เขินเขินน้องบอกอะไรกับพี่เขาไหม
ขอบคุณพี่เปิ้ลที่ช่วยทำบุญค่ะ
เออ
ขอให้พี่เปิ้ลรวยๆสวยๆเฮงๆตลอดไป
เฮ้สุดยอดน่ารักมากนะครับเอาเลยครับเอากล่องไปไหนแล้วเดี๋ยวให้ทำบุญกันกล่องเลย เออมีสักขีพยานอยู่นะฮะว่าเราร่วมทำบุญกันจริงๆนะครับ แม่น่ารักมากนะครับอ่ะให้ให้กอดกันหนึ่งทีกอดกันหนึ่งที อ่า สุดยอดมากๆนะฮะน้ำใจคนไทยของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่เปิ้ลครับอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายก่อนที่น้องน้ำจะลงจากเวทีไปนะครับฝากนิดนึงแล้วกันนะครับอยากบอกอะไรกับแฟนๆนะฮะหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่ได้มาอยู่กันตรงนี้ครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเอาอย่างน้อยมาฟังหนูร้องเพลงในวันนี้นะคะก็ ถึงพี่ๆแฟนคลับก่อนเลยเพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยมาหาบ่อยก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายช่วงนี้อากาศร้อนด้วยเป็นห่วงเรื่องการงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับผม อ่า
เป็นห่วงอย่างรุนแรงค่ะ แต่ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่เจอพี่ๆเขามารอเราแบบนี้
ครับ ครับผม
มีความสุขมากๆ ก็ให้พอดีพอดีแล้วกันห่วงตัวห่วงพี่ด้วยนะคะ แล้วก็
นี่
พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลย
ครับผม
ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะ ตอนนี้วันหยุดแรงงานด้วย
ครับ
ไปเที่ยวก็อย่าลืมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันบริจาคที่สยามเปย์ฟอร์เนปาลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค ครับผมโอเคขอเสียงตบมือให้กับน้องน้ำหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะ เพราะว่าศิลปินของเรายังมีอีกเพียบเลยนะครับ ที่จะขึ้นมาสร้างสีสันบนเวทีนี้นะครับ ก็เรียกว่า